สวัสดีครับ วันนี้อเนกโซลาร์เซลล์นะครับ มาติดนะครับ ชุด submerse นะครับ ปั๊มน้ำส่งขึ้นเขานะครับ อยู่ที่อำเภอด่านซ้ายครับผมนี่ครับ เป็นวัดป่านะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูแผงนะครับ ตอนนี้ส่งขึ้นมาสูงมากนะครับผม น้ำเต็มท่อไม่ต้องห่วงครับ วันนี้3แท้งนี่เต็มเลยครับ <laughs> ท่านพ่อครับนี่
เข้าขิงไหมนะเห็นเข้า
ครับผม เดี๋ยวผมจะลงไปดูข้างล่างนะครับ นี่แท้งอยู่นี่อีกนะครับ วันนี้มากับท่านผู้ช่วยก๊อฟนะครับ ทีมงานอเนกโซลาร์เซลล์นะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้ 0807281044 นะครับ Facebook นายอเนกโซลาร์เซลล์นะครับ YouTube อีสานไทยเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูแผงข้างล่างครับ นี่ครับส่งลงไปไกลมากนะครับ นู่นนะครับ แล้วก็เลี้ยวไปนู่นนี่ครับ ประมาณ100 เมตร กว่าจะถึงแผงครับ ขึ้นเขาครับผม เขาคักๆครับพ่อบอก <laughs> พาไปดูข้างล่างครับผม นี่สายเราขึ้นมานะครับ เป็นโอ้ หุบเขาสูงมากนะครับ จุดนี้นะครับ ลงบาดาลได้ด้วยนะครับ สบายสบายครับชุดเดียวแผงเดียวนะครับปั๊ม brushless นะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ของผมแล้วก็นู่น ครับ ผมพาไปดูแผงเลยนะครับ แผงเดียวพร้อมกันฟ้านะครับ กันฟ้าผ่าเบเกอร์นะครับ นี่ครับเป็นน้ำคลองน้ำซึมนะครับ นี่ครับผม แผงนะครับ อันนี้ นะครับผม กันฟ้าให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้มัน ติดต้นไม้ครับผม สนใจนะครับชุดนี้ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม นี่ครับผม สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับอเนกโซลาร์เซลล์สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม